ล้นบ่อแล้วครับ เลี้ยงไปทำไมเยอะแยะเนี่ย
โอ้ เราให้ไก่ไก่กินสามวันหมดเลย
อ๋อ ไม่กล้าให้กินนะ ไม่ไม่กล้าให้กินเหมือนกันนะ
เราปล่อยมาทุกคนแล้วดิ
ให้บ้างให้บ้างแต่ว่าไม่เยอะใช่ไหม
ก็ต้อง เฮ้ยให้หมูหมูเจหมูนั่นให้
โอเค
ให้หมูเนี่ย
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ มีความยินดีเช่นเคยนะครับ ที่จะถ่ายทอด วิดีโอ ถ่ายทอดไม่สดบันทึกบันทึกบันทึกเทปวิดีโอเพื่อ เป็นกรณีศึกษา การเลี้ยงหนอนแมงวันลาย ในวันใหม่ๆในเรื่องเดิมๆนะครับโยนเป็นก้อนเลยครับนี้ก็เติม อ่ะสวัสดีครับพี่ผู้ทรง
เช้า โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเติมอะไรครับ
เติมแป้งอันนี้
เติมแป้งนู่นเลยครับผมนู่นเลยวางนู่นเลยวันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนู่นเลยตรงนู้นตรงที่เปียกๆมันอ่ะนะที่ตัวมันแหละนั่นแหละมันจะมันจะขึ้น
มาเช้ามาเช้าปลาแล้ว เช้าเติม
อืม
ไส้ปลา
ใช่ อย่างนั้นแหละครับ นั่นแหละอย่างนั้นแหละอ่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอ่าเชิญเลยครับ ครับโอ้โห เยอะเลยครับเนี่ยอือหือใส่อะไรไปบ้างเนี่ยพิมพ์ทรง
เช้าไส้ปลา
โอ้
ตอนเย็นแป้ง
ใส่ปลาไปเอาที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ปลาเยอะดูมีแต่ไส้ปลาหมด
ครับแต่นี้คือ ใส่แป้งเพิ่มเนาะ คิดว่ามันจะกินหมดไหมเนี่ยใส่เข้าไปเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยกินหมดไหมถ้าปริมาณหนอนเยอะอย่างเงี้ยน่าจะกินหมด แต่ถ้าปริมาณหนอนน้อยต้องคลุกแป้งด้วยน้ำแล้วก็ใส่ไปเหมือน น้ำนมนะใส่เป็นเหมือนโอวัลตินใส่ไปเหมือนใน อะไรอะกาแฟ
กาแฟ
แต่ถ้า ใส่เหมือนชานี้มันเจือจางไป แล้วใส่เป็น อะไร
ขุ่นๆเหมือนน้ำนุ่ม
เออใส่ข้นๆเหมือนน้ำนมนะอันนั้นก็คือที่เราเคยแนะนำไปแล้วแต่ตัวเนี้ยเข้าใจว่ามันแฉะ แล้วก็เยอะนะ
เยอะช่วงนี้มีเยอะ
ลงเป็นก้อนเลยคาดว่ามันจะลุมกิน แป๊บเดียวก็น่าจะหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าไหม ว่า ว่าจะเหลือไหมใช่ไหม ถ้าไม่เหลือทำไงครับ
เอาน้ำใส่เรื่อยๆละลาย
เออเอาน้ำเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่เพื่อให้มันละลายใช่ไหม
ละลายมันดูด
พอมันละลายปุ๊บมันก็จะดูดดูดก็หมดเหมือนกัน ถ้าไม่เอาน้ำใส่เป็นไง
มันจะเป็นก้อน
เป็นก้อนเป็นก้อนกลายเป็นไอ้ ไอ้ ตังเม เป็นอะไรนะเป็นแบบแข็งอ่ะ
แข็ง
เออแข็งร่อนยากใช่ไหม แบบ ขวางทาง เกิดความร้อนถูกไหม แล้วก็ทำให้ หนอนตาย ทำให้ตัวอ่อนของแมลงตาย โอ้ฝั่งนู้นเป็นอะไรเนี่ย ขี้เลื่อยโอ้นี่นี่ใส่เลย เอาแล้ววันนี้ใครมาให้อาหารเนี่ย ตรงเนี้ย
ก็มีใคร
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาให้อาหารเหรอ
หาไหน
เนี่ย
ก็มีใครผมเอาใส่ปลามา
ไม่แล้วเขาได้มาให้น้ำแป้งไหมวันนี้
อ่ามันอยู่เพราะว่างานเยอะผมก็ไปนู่นผมว่างผมก็ใส่ ผมทำ ผมคุยกลางมัน
ก็ให้มาช่วยทำบ่อนั้นได้ไหมอ่ะ ปูเข้าไป
ก็บอกว่าวางเอามาซ้ายใส่เราเดี๋ยวจะทำ ก็พูด
พาทำเลยดีกว่า มาแล้วนี่
พาทำนี้
นู่นไง มาแล้ว ให้อาหารไก่หรือเปล่า อ่ะดูเราต้องการให้ดูภาพนี้แหละ มันน่าดูไหมเนี่ยภาพเนี้ย
ตอนเช้าน่าดูตอนสายน่าดูตอนเช้าตอนเย็นไม่ค่อยน่าดูอะไรเขากำลังกิน
เพราะอะไรอ่ะ ฮะ
ก็เวลาเขาเปิดเขากำลังกิน
อ๋อเขากำลังกินตอนเช้าเออดูก็ขอโทษขออภัย
ครับ
สำหรับ ท่านที่ไม่ค่อย สนใจแล้วก็ไม่ชอบเนาะแต่ว่า
คนไหนสนใจก็
วัตถุประสงค์หรือแนวทางในการ ถ่ายทำวิดีโอนี้เพื่อเก็บไว้ดู
เพื่อให้เขา
ไว้เปรียบเทียบ แล้วก็ไว้พัฒนา
เขาพัฒนาไม่ใช่ว่า
ในครั้งต่อไปว่าเออ ทำแบบนี้มัน โตไหม แล้วก็มันจะตัวใหญ่ตัวเล็กยังไงใช่ไหม จะได้ประโยชน์แบบไหนบ้าง บางคนบางท่านหรือบางองค์กรที่ สนใจดู แล้วก็เอาไปเป็น วิถี ไปเป็นแนวทางในการ ต่อยอดพัฒนา ถ้าเป็นไปอย่างนั้นก็จะเกิดประโยชน์ ต่อผู้ที่
คนสนใจ
สนใจนะ ถ้าสนใจแล้วเอาไปทำแล้วก็จะน่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างแหละนะ แต่ถ้าไม่สนใจก็ขอโทษขออภัยไว้นะที่นี้ บางคนกำลังนั่ง
รับประทาน
รับประทาน อาจจะไม่เหมาะสม เฉพาะผู้ที่สนใจเท่านั้นนะ นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไอ้ตัวนี้นี่ก็คือ อยู่ในวัยช่วง
กิน
สองอาทิตย์ตัวเนี้ย ไม่เกิน ไม่เกินสองอาทิตย์ว่าไหม สองอาทิตย์ ก็กำลังกิน ขยะที่ใส่ในบ่อนี้ก็คือมี ไส้ปลา เศษปลาจากตลาดสดแล้วก็นะครับเศษแป้ง เนี่ยนี่เศษแป้ง เยอะเลยเป็นเป็นก้อนเป็นก้อนเลย ก็แป้งนี้ เป็นแป้งโรงขนมจีนแล้วครับ เขา ตกตะกอนมันตกตะกอนลงบ่อ ที่มันล้างทำท่อทำอะไรอะตกตะกอนลงบ่อแล้วก็ ตัก น้ำมันอยู่ข้างบนแล้วก็ตักตะกอนเนี่ยออกมาก็เป็นเป็นแป้งแบบนี้
มันกินนี่ก็ลายน้ำฉีดน้ำแล้วก็นั่นโป๊ะ
เยอะ
ไว้
นู่นไปถึงนู่นเลยนู่นบ่อนู้น บ่อนู้นก็มีเต็มหมดเลย